ナイス
俺はあんたを殺したいとうずうずしてる。
何？
茶一族とは誰だ。その笑いを思いたかった。でもない現実だった。たどり着いた。
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่รินจากช่อง CoolRin Channel นะคะ วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใส แล้วก็เลยได้เล่น Morgana ไม่เกี่ยวมั้ง <laughs> โอเคนะคะ ก็ Morgana เนี่ยไม่ได้แย่งชิงอะไรมากมายนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนจะชอบแบบ I need Kayle pick Kayle for me อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ ซึ่ง Morgana เนี่ยที่ปรับมาใหม่เนี่ยก็ไม่ได้แบบเชิง
My shadow outruns my
rework นะ แค่ปรับรูปลักษณ์นะคะ ปรับโมเดล แล้วก็รวมไปถึง skin ต่างๆนะคะ แล้วก็การไล่ skill นะคะ skill skin เนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพูดผิดนะ
I know how it feels to fall. So will you.
ก็เป็นแอนิเมชันต่างๆของ
Shall I remind you of your vulnerability?
Morgana นั่นแหละ อื ม ก็จะโชว์ขาอ่อนนะคะแล้วก็จะได้ลุคแบบนางร้ายนะคะ ฉันจะร้ายเหมือนนางร้ายในละครหลังข่าว inner มาเต็ม <laughs> แล้วก็จะหมุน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 กระโปรงหมุนกระโปรง ซึ่งอะไรที่ แตกต่างก็คืออัน
Some call me evil. Shall I prove them right?
ultimate มั้ง ultimate เนี่ยจะวิ่งเร็วตามขั้นนะคะ ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามอะไรประมาณนี้นะ ก็จะเป็นห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบนะอ่าเผื่อใครงงก็เดี๋ยวดู gameplay เอาแล้วกันนะคะอ่าอีกอย่างหนึ่ง
Demacia forgot the true cost of war.
คือ นาง เนี่ยชอบสะบัดกระโปรงมากเลย
I remember.
เวลา ที่เราเดิน
Let me show you what it is to fall.
แล้วหยุดเนี่ยนางจะสะบัดกระโปรงเว้ย คิดว่าเป็นแคทวอล์ก <laughs> อ่าเราเจอกับไก่กระดาษนะคะ ซึ่ง skin นี้เนี่ยเรารีวิวไปแล้วนะคะ Paper Craft ใครที่ยังไม่ดู
Once I had grace,
คลิป Paper Craft นะคะ
now I have pain.
ก็สามารถย้อนไปดูได้เลยนะ มีทั้งนูนูแล้วก็ไอนิเวียนะจ๊ะ ก็แน่นอนนะคะ เราเล่น Morgana mid lane เราจะอัพ skill W นำนะคะ เนื่องจาก skill W เนี่ย สามารถเคลียร์ wave minion ได้ดีมาก อ้าว มาซะแล้ว ช่วยที เพื่อน Help me my friend อ่า อีกไหนเหรอ ก็ได้ดิ ก็ได้ดิ เพื่อนตายดิ เออ จะมา fight กับ Morgana เหรอคะ จะมาเหรอคะ ก็มาดิคะ ก็มาดิคะ ก็มาดิคะอุ้ยไม่ค่อยเจ๋งเลยอ่ะ ต้องพูดว่าก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มันถึงจะเจ๋งกว่าเนาะ ดูมีความเกรียนมากกว่า จับตาดูที่เคนไว้ดีๆอ้าวเก๋า <laughs> บอกให้จับตา ล็อกไม่โดนซะงั้น ไม่เป็นไร เราใช้หนึ่งร้อยครั้งเนี่ยมันต้องโดนสักครั้งเว้ย มา ulti อื วิวไอ้นกไอ้นกเอ้ยไม่ใช่ไอ้ไก่กระดาษ เข้ามาสิครับ มาเราจะขึ้นไปแก๊ง Kayle บ้าง ปุ้งโอ้โดนอย่างเงี้ดาเลียสเข้ามาเออสวยในซื้อ ทำดีค่ะ แม่ชมเพื่อนหน่อยเออถ้าใครชอบดูการ์ตูนนารูโตะเนี่ยจะรู้ว่าไอ้ skill W เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูนะปึ้งท่ามันอะเหมือนแบบคาถาอัญเชิญเลยอะท่ามันใช่เลยเอามือทุบพื้นเอ้ยไม่ใช่เอามือวางไว้ที่พื้นคาถาอัญเชิญ อ้ายเราไม่มีมานานแล้วอะ ฮะ แจ็คมาแก๊งทีเพื่อนแจ็ค แจ็คมาเออมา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 เพื่อน เข้ามาเรามีอีกไหน นี่ ทำไมชอบมายุ่งกับเลนเราฮะนี่ไงเอาทำอะไรต่อไม่ได้แล้วมานาไม่พอ ไม่ทันแล้วมันเข้าไปข้างในแล้วเพื่อนเรสฟรีอีสปอร์ตจ้าไม่มีใครมาเอาเราโดนเลย ฮ่าฮ่าอ่ะเจอเจ้าของแล้วแต่เจ้าของมาช้าไปน่ะ นี่ เราแค่ test skill เท่านั้นเว้ย <laughs> มันล่อซื้อเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจมันอาจจะล่อซื้อก็ได้นะแต่ว่า skill มันไม่ถึงนะอ่าเจอไก่กระโดดเอ้า เฮ้ย มันไม่โดนได้ยังไงอะ skill Q มันลอดผ่านไปได้ไงวะเอ้ย เอออะไรนี่ อะไรนี่อุ้ยโดนใครก็ไม่รู้ดังตึ้งเลยเออเห็นทีโม่ทีโม่เนี่ยปรับมาใหม่นะคะค่อนข้างที่จะโหดมากเลยนะเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูด้วยทีโม่ โฉดมากบอกเลยโอ้กำ ผมไม่ไหวแล้วนะครับฆ่ามันสิครับ นี่ไงเอามันตะเลียด ฆ่ามัน อันนี้เวียตัวอะไรก็ได้โอ้ยตายเพื่อนตายอันนี้เวียตายสิเออตายไอทีโม่มันยิงฟรีนะเมื่อกี้ ไม่นะโม่อย่าทำฉัน ยังไงยังยังไม่ถอยอีกโดนไอ้บอกโม่ ไปเลยครั้งลืม โต ยังไม่รู้ตัวไงโดนแก๊งละไม่เจอใครเลยอ่ะอ้าวมาแล้วหนึ่งคน คาถาเชิญ เฮ้ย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 มันจะบวกมันจะบวกเอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยเอาเอากำข้างหลังเฮ้ยเพื่อนเพื่อนครับ เพื่อนโอ้โหทีมโมแกอยู่ตรงนี้เอาดิ ก็มาดีครับก็มาดีครับโอ้ยสโลว์มาก ไม่ตายเจอเห็ด โอ้โหโอ้โหจะตายจะตายจะตายช่วยหน่อยเพื่อนช่วยโอ้ ขอบคุณโซลากา โธ่ เกือบตาย I love you สุรกะ <laughs> เย้ รอดรอดรอดเกี่ยวไปแล้ว เฮ้ย เอาป้อมนี่ มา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 เอาป้อม เอาป้อม เอาป้อม ช่วยหน่อย เอาเจอ Kayle เอาดีครับ โอ้โห ครึ่งหลอด <laughs> skill Q ทีเดียวครึ่งหลอด เฮ้ย ตี เออ สวย อืออย่าให้มันตีฟรีนะ Kayle อะ โคตรจะแรง ฉันกำลังไป ฉันกำลังไป เพื่อนอย่าเพิ่งบวก เพื่อนอย่าเพิ่งบวก ฉันกำลังไป โอ้โซลากะโดนละ มา เราจะแปะคาถาเชิญมาก่อน คาถาเชิญ นี่แปะไว้ก่อนเลย ใครมาเหยียบก็เดี๋ยวโดน อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหรัวรัวรัวข้ามันครับฆ่า Kayle เออ สวย ช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อน ไอ้บักโม่ เอาไป นี่ไง ตายซะ อ๋อโซลากะตายแล้ว มา ไก่กระดาษ โอ้โห ดังโป๊ะเลย ดีนะไม่ตาย มีอะไรให้โดไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โห เจอเห็ดทีโม่นี่วงแตกเลย เฮ้ยเพื่อน นี่ อุ้ย แรงแรง เอามาดิครับ นี่ไงตาย โอ้กำโล เอ้า ทีโมทีโมทีโมไอ Kayle มา ไอ Kayle มาโซลกา เพื่อน ฟรี อุ้ม ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ สู้ครับ เออจะสู้เคทลินได้ยังไงวะ ฮะ สู้ได้จริงๆ Kayle ถ้าเกิดว่าแบบเกิดมากๆนะ สู้ได้แบบทุกตัวเลยอะ่ะ มันฟาดทุกตัวไม่เลี้ยงเลย แต่ว่าพอดีว่าเคทลินเราเกิดมากกว่านะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย เดี๋ยวถ้าล็อกโดนนะ เฮ้ย มีเรื่อง อืมเน้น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 เป็นไข่ เป็นไก่ตายซะ ทีโม่ทีโม่โอ้โซลกะตายก็เอ้ย อย่าทำเราโอ้ นี่ไงสวนนี่สวนดิครับเจอกระถางเชิญเข้าไปหงอเลย หงอเลยทีเดียว ของมันต้องมาแล้วล่ะเมใจ เอ้า เอาไปเพื่อน Kayle ช่วยด้วย ไอ้ Kayle อูหนีต้องหนีต้องหนีต้องหนี เราช่วยอยู่เพื่อน เราช่วยอยู่ ยิงยิงยิงเคทลินยิง สวยไนซื้อ ไปต่อไปต่อ โอ้ยเจอเห็ด แต่เห็ดทีโม่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยแรงนะ เฮ้ยระวังนะ นั่นไง โอ้โห เยอะเยอะเยอะไปก่อนถอยก่อน ไปก่อน นี่เอากำผิดด้าน ทีโม่ทีโม่ฆ่ามันฆ่าบักปุย เห็ดเห็ดเห็ด คือก็เห็นแล้วนะว่ามันมีเห็ดอยู่ข้างหน้า แต่ว่าด้วยความแหลกของมันแต่มันเลยเดินเข้าไปเว้ย อ่ะ ไปแล้วครับ ก็ชิงดาเลียสเวทเทสแอนไก่กระดาษ นี่ ผมแปะคาถาเชิญไว้แล้วไม่รอด ก็ตายดีครับอู้ double kill น่ะ <laughs> สวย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  สวยสวยค่ะ ระวังเนอะ มาละมาละ นี่ไง โอ้โห เดินออกมาทีนี่ต้อง ulti เลยนะจ๊ะ แรงแรงตอนนี้คือแบบเราแรงมากอะ ด้วยพลังแห่ง stack เมใจ เราต้องไม่ตาย เราต้องแบบ safe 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 เฮ้ยโม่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 แอบมันแอบมันแอบ เนียนนะจ๊ะ กลับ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  จะยื้อได้ไปอีกนานไหมเนี่ย เฮ้ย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 ตัวนี้ดีกว่า คือเราจะเก็บ stack นะอยากให้มันครบยี่สิบห้า เอาไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ไปแล้วครับแจ็ค โอ้ ไม่ได้ assist ด้วยวิ่งไล่ตั้งนานโถ เฮ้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 เห็นสามหน่อตรงนั้นไว้สามหน่อ เอาสามหน่อตรงนั้น เข้ามันเข้ามัน ยังยังยังกันยังกันไม่รู้เรื่อง อ้าว มาแล้วครับ เน่ เอา แปะไว้ก่อนเลย แปะคาถาเชิญไว้ก่อนเลย เน้น assist นะ ว้าเทสส่วน ขวานเจาะหัวตายไป ไอ้ตาจบแล้วเหรอเนี่ย no ขอขอขอตัวนี้ตัวนี้ โอ้กำ เย้ จบแล้วนะคะ จี จี ดับเบิลยู พี ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิป Morgana นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะ เสียดายคือพี่ไปตายหนึ่งตัวตอนต้นเกมน่ะหิวเกิน <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ดู damage นิดนึง อ่า เรานี่ทำ damage ตลอดเวลานะ แต่ Teemo นี่ damage เยอะสุดเลยอะโอเค ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย